ทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแก่ๆคนเดิมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วก็ขยันพูด คือปากน้อยกว่าสมองแล้วพูดอะไรมันกระทบความมั่นคงของชาติเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจมึงอย่าพูดถ้ามึงโง่มึงไปเรียน
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
พวกพี่น้องเราเนี่ยนะ ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยคุณโด่งท่านเรวัต <laughs> โอ้โห ท่านเรวัตนี่จะฟ้องผมแล้วโอ้โหเสียวสันหลังว่าวเลยฮะว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าว่าจะฟ้องผมเรื่องอะไรก็หาว่าผมหมิ่นประมาท ว่างั้นฮะ ก็ผมไม่มีอะไรมากฮะเรียบร้อยฮะก็หมุนโทรไปคุยกับแกเลยนะก็อธิบายให้แกฟังว่าเรื่องราวในคลิปเป็นอย่างไรนะฮะตัวคลิปเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงท่านเรวัตอะไรเลย นะครับเพราะเรียกว่าเป็น ad-lib ก็ว่าได้นะเป็นช่วงเปิดรายการนี่ก็พูดไปถึงเรื่องอ่าเรื่องการปล่อยข่าวเท็จนะเรื่องของปลดแม่ทัพภาคสอง ผมก็พูดกว้างๆไปนะไม่มีเจตนาอะไรจะไปพูดถึงท่านเรวัตเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะ ก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ข่าวที่มันอ่านมาเห็นหัวเห็นอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าใครพูดอะไรยังไงก็พูดไปประมาณเท่าที่จำได้อย่างที่บอกให้ฟังสมมุติว่ารายการผมนี่จะพูดถึงใครท่านก็จะเห็นนะว่าชี้ชัดเลยฮะมีรูปมีแคปชั่นเรียบร้อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันเรียบร้อยถ้าจะวิจารณ์ใครตั้งใจเป็นแบบนั้นแต่เจตนาวันนั้นน่ะ พูดเป็นภาพรวม นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ยแล้วไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึงรวมๆนะฮะรวมๆก็หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่ อ่าอ่า อ่าไปปล่อยข่าวลวงแบบนั้นโดยที่ไม่รู้เนี่ยก็อธิบายให้ฟังเพราะฉะนั้นคำว่าถ้าโง่แล้วก็ต้องไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงท่านเรวัตนะครับต้องฟังและก็จริงๆก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครพูดไปถึงรวมๆก็แล้วกันอ่ะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็โทรศัพท์ไปขออภัยท่านเรวัตเรียบร้อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันทำให้หลายๆคนคิดถึงท่าน เออผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่า <laughs> ไปไปทางไหนแต่ผมยังไม่รู้เลยยังงงนะวันนี้โทรไปคุยอธิบายให้ท่านเรวัตเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะก็ขออภัยท่านเรวัตผ่านรายการตรงนี้นะครับเพื่อ นะเพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เราก็เด็กนะฮะแล้วท่านเรวัตก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องฟังเนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อย <laughs> ต้องขอไปด้วยอ้าวไม่ต้องห่วงนะครับเรียบร้อยแล้วฮะโทรคุยกันไปเรียบร้อยเพราะว่าท่านเรวัตก็ไม่ใช่ใครอื่นนะเออคนกันเองแท้ๆต้องฟังฮะจะไปว่าท่านทำไม <laughs> ตรงตรงกล่องข้อความเนี่ย ก็บอกว่าผมโดนฟ้องอะไรนี่นะฮะท่านฟังครับเอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่มีอะไรมากมายนะมาฮะ เป็นเรื่องที่ผมว่าบางทีอาจจะเข้าใจผิดกัน ทีนี้ ประเด็นก็คือเมื่อตอนบ่ายนะครับก็มี พรรคพวกพี่น้องเราเนี่ยนะฮะ ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยคุณโด่งท่านเรวัต โอ้โห ท่านเรวัชนี่จะฟ้องผมแล้วโอ้โหเสียวสันหลังวาบเลยฮะว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าว่าจะฟ้องผมเรื่องอะไรก็หาว่าผมหมิ่นประมาท ว่างั้นฮะ ก็ผมไม่มีอะไรมากฮะเรียบร้อยฮะก็หมุนโทรไปคุยกับแกเลย
กูเข้าใจมึงนะ
ทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแกๆก็เดิน
ออกข่าวมาว่าจะปลดแม่ทัพภาคที่สอง เชื่อผมนะครับไม่มีทางปลดได้ครับ ทหารของพระราชา ทหารของพระราชา
ทหารพระราชาปลดไม่ได้หรอกนี่รู้สึกจะเป็นตำรวจใช่ไหมแก่ๆก็เดินนี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วก็ขยันพูด คือปากน้อยกว่าสมองแล้วพูดอะไรมันกระทบความมั่นคงของชาติเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจมึงอย่าพูดถ้ามึงโง่มึงไปเรียน ไม่ใช่คาบมาคิดเอาแล้วก็พ่นไปทั่วโพสต์ เฟซบุ๊ก ไปทั่วแล้วก็คาบไปพูดกันต่อๆ
พูดในฐานะผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอย่างนี้ มันก็มีไอ้อดีตดารามาว่าผม <laughs> นะครับว่าผมนี่โง่ไม่รู้ข้อมูล ผมมั่นใจ นะครับมั่นใจว่า รู้ข้อมูลมากกว่าคุณนะ นะครับ รู้ข้อมูลมากมากกว่าคุณนะครับ การศึกษาก็ ไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณคุณจบปริญญาตรีผมจบปริญญาโทมหิดล นะครับ การทำงานผมก็ได้เป็นผู้บัญชาการนะครับยศพลตำรวจโทนะครับเหลืออีกชั้นยศเดียวก็พลตำรวจเอกแล้วนะครับ เป็นผู้บัญชาการสันติบาลผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับประสบการณ์ทำงานสี่สิบสองปีที่ผ่านมา ผมเข้าใจ มึงนะ เออ ไม่ใช่คุณละ กูเข้าใจมึงนะ เพราะตอนมึงโดนหมายจับ สองครั้งมึงก็หนีไปซุกเขมรไง นะครับหนีไปซุกเขมรนะครับเพิ่งจะกลับมาได้ปีเดียวนะครับ เริ่มมาปากดี เริ่มมาปากดีอีกนะครับ แต่ผมไม่พูดชื่อคุณนะ ผมไม่พูดชื่อคุณนะ แต่จะมาร์คหัวมึงเข้าไว้นะ นะครับไม่พูดชื่อมึงนะ ประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้นะ นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองอีกเนี่ยผมจะไปรับอาสาตามล่าคุณด้วยตัวผมเองนะครับไม่พูดชื่อคุณไม่ไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ แต่กูจะมาร์คหัวมึงเข้าไว้เลยนะ เที่ยวนี้มึงไม่ได้หนีแน่นะครับ เวลามันมีเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยเขาจำเป็นต้องมาร์กจุดใหญ่ๆออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้ให้แต่ของมึงนี่ไม่ต้อง กูจะเอากำลังไปบล็อกมึงชาร์จจับมึง เข้าไว้ก่อนเลย นะครับเที่ยวนี้มึงไม่ได้หนีแล้วกันนะเออ แล้วผมจัดการเป้าหมายนี่ไม่เคยเหลือ ไม่เคยเหลือสักครั้งนะไม่เคยเหลือสักครั้ง
จารณ์ใครตั้งใจเป็นแบบนั้นแต่เจตนาวันนั้นน่ะ พูดเป็นภาพรวม นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ยแล้วไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึงรวมๆนะฮะรวมๆก็หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่ อ่าอ่า อ่าไปปล่อยข่าวลวงแบบนั้นโดยที่ไม่รู้เนี่ยก็อธิบายให้ฟังเพราะฉะนั้นคำว่าถ้าโง่แล้วก็ต้องไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงท่านเรวัชนะครับท่านผู้ฟังและก็จริงๆก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครพูดไปถึงรวมๆก็แล้วกันอ่ะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็โทรศัพท์ไปขออภัยท่านเรวัชเรียบร้อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันทำให้หลายๆคนคิดถึงท่าน เออผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่า <laughs> ไปไปทางไหนแต่ผมยังไม่รู้เลยยังงงนะวันนี้โทรไปคุยอธิบายให้ท่านเรวัชเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะก็ขออภัยท่านเรวัชผ่านรายการตรงนี้นะครับเพื่อ นะเพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เราก็เด็กนะฮะแล้วท่านเรวัชก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องฟังเนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อย <laughs> ต้องขอไปด้วยอ้าวไม่ต้องห่วงนะครับเรียบร้อยแล้วฮะโทรคุยกันไปเรียบร้อยเพราะว่าท่านเรวัชก็ไม่ใช่ใครอื่นนะ เออคนกันเองแท้ๆต้องฟังฮะจะไปว่าท่านทำไม <laughs> ตรงตรงกล่องข้อความเนี่ย ก็บอกว่าผมโดนฟ้องอะไรนี่นะฮะท่านฟังครับเอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่มีอะไรมากมายนะมาฮะ เป็นเรื่องที่ผมว่าบางทีอาจจะเข้าใจผิดกัน ทีนี้ ประเด็นก็คือเมื่อตอนบ่ายนะครับก็มี พรรคพวกพี่น้องเราเนี่ยนะฮะ ส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยคุณโด่งท่านเรวัช <laughs> โอ้โห ท่านเรวัชนี่จะฟ้องผมแล้วโอ้โหเสียวสันหลังวาบเลยฮะว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าว่าจะฟ้องผมเรื่องอะไรก็หาว่าผมหมิ่นประมาท ว่างั้นฮะ ก็ผมไม่มีอะไรมากฮะเรียบร้อยฮะก็หมุนโทรไปคุยกับแกเลยนะก็อธิบายให้แกฟังว่าเรื่องราวในคลิปเป็นอย่างไรนะฮะตัวคลิปเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงท่านเรวัชอะไรเลย นะครับก็เรียกว่าเป็น ad-lib ก็ว่าได้นะเป็นช่วงเปิดรายการอันนี้ก็พูดไปถึงเรื่องอ่าเรื่องการปล่อยข่าวเท็จนะเรื่องของปลดแม่ทัพภาคสอง ผมก็พูดกว้างๆไปนะไม่มีเจตนาอะไรจะไปพูดถึงท่านเรวัชเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะฮะ ก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ข่าวที่มันอ่านมาเห็นหัวเห็นอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าใครพูดอะไรยังไงก็พูดไปประมาณเท่าที่จำได้อย่างที่บอกให้ฟังสมมุติว่ารายการผมนี่จะพูดถึงใครท่านก็จะเห็นนะว่าชี้ชัดเลยฮะมีรูปมีแคปชั่นเรียบร้อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันเรียบร้อยถ้าจะวิจารณ์ใครตั้งใจเป็นแบบนั้นแต่เจตนาวันนั้นน่ะ พูดเป็นภาพรวม นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าโง่เนี่ย ไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยฮะหมายถึงรวมๆนะฮะรวมๆก็หมายถึงใครก็แล้วแต่ที่ อ่าอ่า อ่าไปปล่อยข่าวลวงแบบนั้นโดยที่ไม่รู้เนี่ยก็อธิบายให้ฟังเพราะฉะนั้นคำว่าถ้าโง่แล้วก็ต้องไปเรียนก่อนเนี่ยไม่ได้หมายถึงท่านเรวัชนะครับท่านผู้ฟังและก็จริงๆก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าหมายถึงใครพูดไปถึงรวมๆก็แล้วกันอ่ะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็โทรศัพท์ไปขออภัยท่านเรวัชเรียบร้อยนะครับเออต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันทำให้หลายๆคนคิดถึงท่าน เออผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่า <laughs> ไปไปทางไหนแต่ผมยังไม่รู้เลยยังงงนะวันนี้โทรไปคุยอธิบายให้ท่านเรวัชเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะก็ขออภัยท่านเรวัชผ่านรายการตรงนี้นะครับเพื่อ นะเพื่อแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เราก็เด็กนะฮะแล้วท่านเรวัชก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับต้องฟังเนี่ยปากไม่ดีนะปากมันหลุดไปเรื่อย